สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนใบนี้แอดเอื้อยหล่าค่ะ 3 ตัวบนมี 719 729 725 2 ตัว 192925 ล่าง 2818 ค่ะ ต่อมาล่างชุดเต็มแอดนานาค่ะ มี 019181716 10292827262 039383736 3 0494847464 0595857565 ค่ะ ต่อมา 3 ตัวบนแอดยืนค่ะ มี 892 ค่ะ ส่วนใบนี้ 2 ตัวบนค่ะ มี 68 69 60 63 64 89 80 83 84 90 93 94 03 04 34 ค่ะ ส่วนใบนี้ 3 ตัวบนมี 390486709 2 ตัวล่าง 394876 ค่ะ ส่วนใบนี้ 2 ตัวล่างเข้ามา 2 งวดแล้วค่ะ งวดนี้มี 041322596877 061524337988 0716253489 0918273645 ค่ะ ส่วนใบนี้ 3 ตัวมี 017 2 ตัว 10170797 ต่อมา 3 ตัวบนมี 017317037 310 717 797 ค่ะ ส่วนใบนี้งวดที่ผ่านมาเข้า 07 บนค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่น 9 2 ตัว 92 93 94 ค่ะ ต่อมาหวยแมงปอชุดสรุปพิเศษค่ะ วิ่งให้เด่น 1 เด่น 2 เด่น 8 2 ตัว 18 25 27 28 29 3 ตัว 4 1 8 5 2 7 5 2 9 ค่ะ ต่อมาแอดทินกรค่ะ วิ่งให้เด่น 6 2 ตัว 0 6 1 6 7 6 9 6 ค่ะ ส่วนใบนี้วิ่งให้เด่น 1 เด่น 2 ค่ะ 2 ตัว 1 5 1 8 6 8 3 7 0 4 2 3 2 5 3 ตัว 6 2 3 5 2 3 5 2 5 0 4 0 ค่ะ ต่อมาอาจารย์พานทองค่ะ วิ่งบนให้เด่น 5 3 ตัวบน 503 วิ่งล่างให้เด่น 5 2 ตัวล่าง 57 ค่ะ ต่อมาแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ค่ะ มี 13726829 1482 8489 5915 ค่ะ ต่อมาลุงแป้นค่ะ 3 ตัวมี 195 2 ตัว 59808696 3 ตัวท้าย 182884 ค่ะ ต่อมาอาจารย์ป้อมสายแข็งค่ะ วิ่งให้เด่น 7 เด่น 8 เด่น 2 2 ตัว 032371083772 123878 3 ตัว 012073787 803 07123787181 2 072 712 872 823 ค่ะ ส่วนใบนี้วิ่งให้เด่น0เด่น3ค่ะ3ตัวมี370 670 2ตัว1540 6337 8170 6014 8039 0538 1617ค่ะ ต่อมาชุดโต๊ดแอดนภัสเซฟไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ